สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ ผมมาจากกรุงเทพนะ น่าจะเป็นภาค3แล้วครับ ร้านเมนูลุงชิดอาหารป่า คือร้านนี้นี่ ถ้าได้ผ่านมาก็ยังไงก็ต้องชิมครับ ผัด อะไรนะผัดเผ็ดงูเห่า ผัดเผ็ดงูเห่าเนี่ยเนาะ ผัดเผ็ดงูเห่า70 บาทนี่ครับ ผัดเผ็ดงูเห่า70 บาท อร่อยแล้วก็ ซุปหางวัว100 บาท ครับ ก็อยากชิมซุปหางวัวเขาครับ แล้วก็ ร้านนี้แกงป่า แกงป่าก็อร่อย แกงป่าปลาบึก แกงป่านกเนี่ยอร่อยร้านนี้นะครับ ต้มยำปลาช่อน มีตะภาพด้วยนะผัดเผ็ดตะภาพแล้วก็มีครับ ก็ ถ้าได้ผ่านมาผมต้องแวะชิมนะร้านนี้ถือว่า ร้านเป็นร้านประจำ หนึ่งคือไม่แพงไม่ชาร์จนะครับ เขาจะติดป้ายใหญ่ๆมาตั้งแต่นู้นเลยว่าลุงชิดอาหารป่า แต่เราดูเหมือนจะแพงไงก็บางทีผมผ่านมานานนะแต่ผมไม่กล้าแวะกินคนเดียวเพราะว่า กลัวเมนูเราเป็น100 200อะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงก่อนมากิน ผัดเผ็ดงูเห่า60 บาทเองครับ ก็ แล้วก็อร่อยติดใจผม วันนี้ก็ผ่านมาต้องแวะชิมอีกครับ ผัดเผ็ดงูเห่า วันนี้ผมสั่งผัดเผ็ดงูเห่ากับ ซุปหางวัวครับกิน2 อย่างพอครับ แต่ว่าผัดเผ็ดงูเห่าเขาอร่อย มันแห้งๆผัดแห้งๆ กำลังจะกลับเชียงรายละ เดี๋ยวรอติดตามดูครับ ผมนี่ครับมานะครับ เมนู ซุปหางวัวนะครับ จานลุงชิดอาหารป่า หางวัวนี่เขาต้องใช้เวลาตุ๋นนะครับ ตุ๋นไว้เป็น ครึ่งวันนะครับ ดูตุ๋นไว้นานจนแบบกระดูกหอมมากครับ กระดูกมันเปื่อยเลย ครับ ก็เขาก็จะใส่มะเขือเทศ ต้นหอมนะ แล้วก็ ขึ้นช่ายนะครับ หอมจริงครับน้ำซุป นะครับ แล้วก็ที่ผมมาผมต้องสั่งอีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับ ผัดเผ็ดงูเห่า แสงมันน้อยนะครับ แต่ว่าอร่อยเผ็ดเข้มข้น เขาจะผัดแบบแห้งๆครับ เจ้านี้เนี่ยหอมใบกะเพรา ครับ ใส่พริกด้วยนะครับ วันหลังถ้าได้มาอีกทีหนึ่งผมจะสั่งกินตะภาพนะครับ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆครับ เจ้านี้ได้ผ่านมาต้องชิมครับ อร่อยจริง เดี๋ยวชิมให้ดูเลยครับ มาคนเดียวกิน2 อย่างพอ ชิมดูครับ โอ้ ได้ครับ กลมกล่อมมากเลย ถ้าเป็นกับแกล้มนี่ใช่เลยนะเนี่ย จะได้ครับเข้มข้นเลย ชิมผัดเผ็ดงูเห่า กินกับข้าวสวยร้อนครับ อร่อยอร่อย ข้าวผัดแห้งๆ ไม่มีกลิ่นอะไรนะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยเล็กๆอ่ะ อร่อย อร่อย หางวัว ตุนได้ยังตุนอย่างเปื่อยแล้วครับ อร่อย เดี๋ยวถ้ามีงูเห่าผมจะลองผัดดูนะสูตรนี้มันแห้งดีครับ อร่อย งูเห่า
เขาอะก็ออกไปทำงานแล้วแค่นี้ว่า น้องเกิด ถามก่อนที่จะมาเจอ
อืม อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ใจ
อร่อยมาก
เออเป็นไงดี เดือน แต่ไปทำงานได้เงินเดือน100,000พ่อแม่มาให้อะไร รู้เกิดไม่ทัน เป็นตาพ่อกับแม่ด้วย
เนื้อหางวัวชิ้นใหญ่เลยครับ เขาตุนมานานมากเลยนะ อืม อร่อยเข้มข้น เนื้อมันนุ่มดีครับ แล้วก็ ส่วนหางมันจะ ทำงานตลอดเนื้อมันเลยแน่นดี โอ้ สดโล่งครับ โล่งคอมาก อร่อยมาก อร่อยได้ใจลุงเด่นมากครับนะครับเนื้อวัวเนื้อหางวัวนะครับ เขาก็ใช้เวลาในการตุ๋นมาพอสมควรนะครับมันถึงไม่เหนียว นะครับ ส่วนของหางวัวนี่มันก็ไล่ปัดแมลงนะมันก็จะมีความกลมกล่อมในตัวมันครับ ใช้มือเดียวนะเดี๋ยว เขาตุ๋นมานานพอสมควรนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆต้มก็ร้อนอยู่นะ มันจะอร่อยมาก ชิมใกล้ๆครับ อร่อย ซดน้ำซุปหน่อย แล้วก็ ผัดเผ็ดงูเห่า ถ้ามาต้องสั่งเมนูนี้ผมว่าอร่อยดี ก็ผัดแห้งๆครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆใช่เลย ครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านนี่มากินเกือบทุกวันนะ มันก็ไม่แพงด้วยนะครับ ซุปหางวัว มีมะเขือเทศ ต้นหอมหัวหอมนะ สดน้ำ กินแล้วเหงื่อแตกร้อนอยู่ โอ้ โล่งคอเลยครับ อร่อย กินแบบเหงื่อแตก ยิ่งผัดเผ็ดงูเห่านี่มันมี พริก แล้วก็ใบกะเพรามันเผ็ดร้อนเลยครับ อร่อยอร่อยแล้วใจ ผมเดินขอตัวซวยต่อกันนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับเชียงรายนะครับแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งโอ้โหตรงนี้ครับ เห็นไหม มันไม่ได้เหนียวเลยนะ ผักพวกนี้ถ้าใครชอบก็กินได้ มันไม่เหนียวนะครับเขาต้มจนเปื่อยหมดละ ครับ ร้านนี้ผมมากิน 3-4 ครั้งนะถ้ามากรุงเทพต้องแวะชิมครับ ใครชอบกินผักก็ จัดเลยครับนี่ครับ ก็ขอตัวชิมต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเมนูอาหารแป๊บนึงนะครับ ซุปหางวัว ซุปเอ็นแก้ว100 บาทนะปลาคังปลาเนื้ออ่อน80 บาทนะครับ ผัดฉาปลาช่อนปลาบึก70 บาท ผัดพริกไทยดำเก้งกวางนกกระจอกเทศจระเข้80 บาท ถ้าเป็นข้าวราดข้าวก็ได้ครับเนี่ย ราดข้าวกบไก่หมูป่าเนื้อนก40 บาทเองครับ ราดข้าว เก้งกวางนกกระจอกเทศแต่ว่าอร่อยนะอุปลาไหล อีกทีผมต้องมากินปลาไหลให้ได้เลยครับผมก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอกินข้าวต่อก่อนนะครับ ครับได้ผ่านมาทางจังหวัดสิงห์บุรีก็ จังหวัดสิงห์บุรีขาขึ้นนะครับขาที่จะไปทางจังหวัด ขึ้นทางเหนือครับ ครับเลยจังหวัดสิงห์บุรีมานี่เนี่ยก็จะถึงเจอเลยโอเคนะครับลุงเด่นขอตัวสวยต่อกันครับ
ดูคลิปกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น พากินพาเที่ยวกันด้วยนะจ๊ะ